ฮายฉุนฝากถึงตลกดังศัตรูทั่วประเทศสุดท้ายพีคบอกชัดเป็นใคร จากประเด็นที่ จอยบียอน ควง แหวดศรีนครสวรรค์ น้องสาว ฮายอาภาพร แจ้งความตลกชื่อดังหลังสาวจอยถูกไล่ออกจากงานไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ต และสาวแหวดโดนด่าไปด้วยเมื่อเข้าไปห้าม ล่าสุดสาวฮายได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อครั้งแรก โดยบอกว่าน้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคร่าวๆ ตนก็ค่อนข้างรู้นิสัยของคนที่มีปัญหา ตลกคนนั้นเขาก็ไม่ได้มีมิตรเลยนะศัตรูทั่วประเทศ ด้วยความเมาน้ำเปลี่ยนนิสัยก็จะทำให้คนเปลี่ยนไปเห็นว่าโทรมาขอโทษแล้วแต่ขอโทษแล้วเดี๋ยวเป็นอีก กินน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปก็เป็นอีก ฝากตรงนี้เลยนะแหวดน้องเราจะทำอะไรก็เห็นแก่หน้าเราด้วยคิดว่าแหวดเอาอยู่ จริงๆคนที่เป็นข่าวก็เคยมาอยู่กับเรานะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาไปโดนเส้นอะไรใหญ่โต ไม่รู้ไปโดนเม็ดไหน ได้ยินจากคนในงานว่าเขากร่างมาก ตลกผู้ใหญ่หลายๆคนโทรมาถามเฮ้ยใครวะตลกคนนั้นมันเป็นใครทุกคนก็บอกอย่างนี้ต้องคุยสักหน่อย เดี๋ยวจะเรียกมาคุย ถามว่าบอกได้ไหมว่าเป็นใคร วินลี่ไงวินลี่หน้าผีอะบอกได้นิสัยเปลี่ยนซะนะอยากเตือน ต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอต้องคุยกันหน่อยอย่าทำนิสัยอย่างนี้ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนมีอำนาจอะไรมากมาย ก็รู้อยู่ว่ามาจากไหนและทำอะไร ทุกคนไม่มีใครชอบนะ ทำแบบนี้เอาจริง อย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นักอย่างนี้ผู้ใหญ่เขาก็เพ่งเล็งแล้ว โดยเฉพาะวงการแคบเขารักกันอยู่แล้ว คนจะอยู่วงการนี้ได้ต้องความดีเท่านั้น